สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันร้าน เอ็ม เค อิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะพามาชม TAFN Mega เก้าพันสอง นะครับ กับอาจารย์คอครับซาวมือปุ้มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ อ่ามื้อนี้ มา test นะครับ Mega เก้าพันสอง นะครับอ่าก่อนส่งลูกค้า ตัวนี้จะเป็นรุ่นอ่าฟิวเด้งนะครับ โอ๊ตเบเกอร์เด้งนะครับ
เกิดรุ่นกดครับรุ่นกดเกิด
รุ่นกดนะครับรุ่นเบเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ จัดโปรให้มื้อนี้ครับ เรียบร้อย
ครับ ขอแจ้งแค่โปรนะครับ
เปิดนะครับ
ราคาเราค่อยทักแชทหรือร้านเรามานะครับ วันนี้ราคาพิเศษวันเดียวครับ ก็เป็นการปิดสินค้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมครับ ขอบคุณลูกค้ามากมายครับ แต่เราก็ จะมาเทสก่อนครับ ก่อนส่งลูกค้าครับผม
โอเคตัดเรียบร้อยนะครับเช่นนั้นเองครับผม
อันนี้เสียงสดๆเลยนะครับ คือ Input จาก จาก iPad ครับ โดยตรงครับ ไม่มีคอร์สไม่มี
สองครับเช่นสองครับ
อี คิว ครับ
ของแค่นั้นครับผม
รอยยิ้มของอายแทนไฟผูกแขน ตอนเคยเป็นแฟนแต่สายแนนบ่สม กัน วันเจ้าแต่งงานอายยืนมองที่ข้างรั้วบ้าน บ่มีของขวัญ นอกจากรอยยิ้มแทนใจ ไปงานบ่ได้กลัวไม่เหมาะสม วันอายเป็นลม
ครับ
ให้น้องตรมหลังแต่งงานไป
ครับตอนนี้นะครับขอ
นั้น
บรรยายสรรพคุณนิดนึงนะครับผมครับ
ชาวบ้านทุกคนรู้ได้
เมกาเก้าพันสองนี่ครับ จะเป็นตัวที่โหลดสองโอห์มต่อเนื่องนะครับ
วันอาย กลัวใจเจ้าบ่าวโม
ซึ่งบริษัทเราเขาทำมาอยู่แล้วครับ สองโอห์มต่อเนื่องที่กำลังวัตต์ที่ สี่พันหกร้อย นะครับสี่พันหกร้อย
เข้าตัว
วัตต์ที่สองโอห์มครับผม
ลาผัวเฮือนงานงามก่อน
สิบแปดนิ้ว ข้างละสี่ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละสี่ดอกได้ครับ รันต่อเนื่องได้ครับ เพราะว่าเป็น power ที่ทำมาสองโอห์มโดยเฉพาะครับผมครับ
ไอ้สองหัวใจ อยู่ดีแล้วน้องบ่ต้องย่านอายไปพันผัว อายคนหักสิ้นบ่กล้าไปกินเหล้าขาวลาบงัว ส่งยิ้มข้างรั้ว ก่อนถอนตัวลาน้องมาไกล
ยังไงก็ ฝากกดติดตาม ร้าน เอ็ม เค Electronics ครับ
รอยยิ้มของอายแทนไฟ
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม
เส้นทาง
และก็ช่อง YouTube ครับ ช่องสมหมายซาวด์ชาแนลครับ
ผูกแขนเจ้าบ่าว
ฝากกด
ให้รับเอาเจ้าสาวถูกใจ
ติดตามกดสับตะไคร้กดสับหน่อไม้ให้ด้วยนะครับ ครับผมครับขอบคุณมากมายครับผมครับ
บุญอายบ่สนสิได้จงแขนอวยพรไกล